ครับ สวัสดีครับวันนี้ มานำเสนอ กล้วยร้อยหวีนะครับ กล้วยร้อยหวี ซึ่งกล้วยร้อยหวีนี้ หนึ่งต้นหนึ่งเครือนะครับ มันจะมี ไม่ใช่แค่ร้อยหวีนะครับจะมีมากกว่าร้อยหวี เป็นกล้วยสิริมงคลนะครับ ปลูกไว้ตามบ้านตามเรือนหรือว่า อยู่ในร้านค้านะครับจะช่วยให้ ค้าขายดีนะครับผม สำหรับกล้วยร้อยหวี ตอนนี้ตอนนี้นะครับ ทางสวนเรา พอมีจะแบ่งหน่อให้นะครับ พอมีจะแบ่งหน่อให้สำหรับกล้วยร้อยหวี กับอีกกล้วย กล้วยตัวหนึ่งนะครับ ที่กำลังฮิตกันเลย อันนี้เป็นกล้วย กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทอง อ่าให้ดูอย่างนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ดูได้ไหม กล้วยหอมทองนะครับ เครือยาวนิดหน้า น่าจะประมาณ เมตรหนึ่งได้นะครับสำหรับกล้วยหอยทอง กล้วยหอมทอง อันนี้ก็มีหน่อนะครับพอจะแบ่งปันเพื่อนสมาชิกหรือว่าเพื่อนใน Facebook ก็ท่านใดอยากได้ ก็ทักมานะครับ ขอแค่ค่าขุดนะครับ ขอแค่ค่าขุด อยู่ในสวนของผม จะมีกล้วย หลายชนิดครับ กล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า อันนี้หน่อเยอะเลยนะครับผม หน่อเยอะเลย ท่านใดสนใจ หน่อกล้วยน้ำว้า หน่อกล้วยหอม ทอง หรือว่า หน่อ กล้วยร้อยหวีนะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับ เราไม่ขายเราขอแค่ค่าขุดค่าเหนื่อยนะครับ ค่าขุดให้ ถ้าท่านใดจะขุดเองเราก็ยินดีนะครับ แบ่งปันกันไปปลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้มันเป็นคลิป วันฝนตกนะครับเช้าวันฝนตก พอดีมาที่สวนก็เจอ หน่อกล้วยนะครับหน่อกล้วย ออกใหม่ก็เยอะแยะนะครับ กล้วยที่สวนของผม นะครับ พี่น้อง ฝั่งนี้เป็นไผ่นะครับไผ่เลี้ยงนะ เลี้ยงน้องนะครับ ตลอดจนตรงกลาง กลางสวนไผ่เนี่ยของผมก็จะเป็น หว่านหญ้า หญ้ากินนารี นะครับ กางแผงเพื่อเอาไปให้วัวนะครับ คลองนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ล้อมรอบนะครับ รอบๆคลองนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ พอที่จะมีแบ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ พี่น้องท่านใดอยากได้นะครับ ก็มีแบ่งเหมือนกัน สำหรับตะไคร้ ตะไคร้ผมจะเป็นตะไคร้ขาวใหญ่นะครับ ตะไคร้ขาวใหญ่ ช่วงนี้เหมาะสำหรับการปลูกเลยทีเดียว ช่วงนี้เหมาะนะครับ สำหรับตะไคร้ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผม ผมจะมา มาสับ มาถอนให้นะครับสำหรับท่านใดที่ อยากได้พันธุ์ ก็ทักมานะครับเดี๋ยวจะ ถ้าอยู่ทางไกลก็จะจัดส่งให้ และก็ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะวิ่งไปส่งให้นะครับ ดูนะครับ มีตะไคร้ตะไคร้ขาวหัวใหญ่นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม สำหรับงานวันฝนตกนะครับ ครับสวัสดีครับ